สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์บอลกับเฮียนพบอลเต็งทุกวันเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานเข้าสองตายหนึ่งนะครับเมื่อวานเราเข้าอิสราเอลเข้าโปรตุเกสนะไปโดนคู่สเปนนะครับก็ยังถือว่าผลงานยังน่าพอใจอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิเคราะห์บอลของวันนี้กันดีกว่าคู่แรกนะครับเวลเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปแลนด์นะครับคู่นี้เตะตีหนึ่งสี่ห้าราคาออกมาที่เสมอที่เวลนะความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับผลงานแย่พอกันทั้งคู่นะครับแต่เวลเนี่ยดูทรงมาดีกว่านะครับเพราะว่าสองเกมที่แพ้ล่าสุดเนี่ยก็คือแพ้ทีมแกร่งทั้งฮอลแลนด์ทั้งเบลเยียมแบบหวุดหวิดเท่านั้นนะขณะที่สถิติในลังก็แข็งแกร่งห้าเกมที่ผ่านมาแพ้แค่นัดเดียวนะครับชนะสามเสมอหนึ่งขณะที่โปแลนด์เนี่ยเสียท่าคู่แข่งด้วยสกอร์ขาดลอยหมดเลยรวมถึงเกมเยือนที่ชนะแค่นัดเดียวนะครับตั้งแต่เล่นมาเจ็ดเกมเสมอสามแพ้สามชนะนัดเดียวถึงแม้ว่าโปแลนด์เนี่ยจะชนะเวลได้นะครับตลอดสี่ครั้งที่เจอกันนะแต่ถ้าว่าสถานการณ์ปัจจุบันเอาเฉพาะฟอร์มตอนนี้นะครับโปแลนด์ท่าไม่ดีนะส่วนทางกับเวลนะครับเจ้าบ้านตอนนี้สถิติในลังในบ้านตัวเองแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เวลอิงเจ้าบ้านไว้ก่อนครับคู่ที่สองนะครับเดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศสฝรั่งเศสมาต่อปอนะความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นเดนมาร์กมีโอกาสไม่แพ้สูงนะครับเพราะศักยภาพของผู้เล่นไม่ถือว่าเป็นรองใดๆเลยนะฝรั่งเศสนี่เจ็บไปค่อนทีมเลยนะครับแถมครั้งแรกที่เจอกันนะก็สามารถบุกไปชนะฝรั่งเศสถึง สองหนึ่ง เลยนะในบ้านของฝรั่งเศสแน่นอนว่างานนี้ไม่ง่ายนะครับสำหรับฝรั่งเศสอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าคือไร้เงาตัวหลักไปเยอะมากเลยนะครับเกือบเกือบครึ่งทีมเลยนะทำให้เดชองเนี่ยกุนซือของฝรั่งเศสนะครับต้องปรับเปลี่ยนแท็กติกรวมไปถึงเปิดโอกาสให้สายเลือดใหม่เข้ามาเติมเต็มเพราะจะฝากความหวังไว้กับแค่เอ็มบัปเป้กับชิลูอ่ะก็คงต้องลุ้นเหนื่อยน่าจะยากและพิจารณาจากเรทภาพรวมทั้งคู่นะครับให้อยู่รองดีกว่ารอรับซับอย่างเดียวครับไปที่เดนมาร์กคู่ที่สองคู่สุดท้ายนะครับฮอลแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียมฮอลแลนด์มาต่อที่ปอความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับฮอลแลนด์ในรายการนี้ห้าเกมนะครับชนะไปสี่แล้วนะยิงไปสิบสามเม็ดขณะที่เบลเยียมเนี่ยฟอร์มก็ไม่ถือว่าดีมากนะครับมีหลุดพ่ายเสมอก็แพ้ไปอย่างละแมตช์แล้วก็มีหลายแมตช์นะครับที่เอาชนะคู่แข่งแบบหืดจับอย่างล่าสุดก็ได้แค่เฉือนเวลนะ สองหนึ่ง รวมถึงเคยโดนฮอลแลนด์นะครับบุกถล่มคาลังมาแล้ว หนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นการออกมาเยือนในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับจึงไม่แปลกหากวันนี้เบลเยียมจะบุกมาแพ้นะครับราคาบอลออกมาอย่างนี้ทรงบอลประมาณนี้อิงไปที่ฮอลแลนด์ครับคู่ที่สามเราจัดไปที่ฮอลแลนด์เดี๋ยวมาสรุปไล่เรียงให้ฟังอีกครั้งนะครับอย่างไวๆนะสามคู่เคาะบอลวันนี้คู่แรกให้ไปที่เวลครับคู่ที่สองให้ลองเดนมาร์กคู่ที่สามให้ไปที่ฮอลแลนด์ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับในค่ำคืนนี้และหากใครนะครับอยากได้บอล วี ไอ พี ทั้งสเต็ปทั้งเต็งนะครับแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอมาได้เลยนะครับส่งให้ทุกวันและอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ